เห็นมี เอฟ ซี บ่นกันเยอะเรื่องค่าลิขสิทธิ์เพลงเก่า ต้องยอมรับความจริงว่า ตอนนี้ต้นข้าวกำลังทำธุรกิจร้องเพลงอยู่ เมื่อมีการสร้างรายได้ย่อมต้องมีการลงทุน และเมื่อมีรายได้ก็ต้องเสียภาษีเช่นกัน จึงเป็นหน้าที่ของบริษัท ต้นข้าวต้องบริหารจัดการให้มีกำไรเพื่อให้องค์กรอยู่ได้ และความจริงอีกอย่างหนึ่งคือ หากจะเป็นนักร้องโด่งดัง ต้องมีเพลงในยุคสมัยของตัวเอง นักร้องที่ได้ชื่อว่าเป็นราชา ราชินีทุกคน ล้วนมีเพลงดังเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นสุรพลสมบัติเจริญ พุ่มพวงดวงจันทร์ สายันสัญญา ยอดรักสลักใจ ตอนนี้ต้นข้าวถือว่ามีแต้มต่อที่ดีในการทำเพลงของตัวเอง มีเสียงร้องที่ไพเราะ มีเอกลักษณ์ ลูกเอื้อนลูกคอ ไม่วันนี้ก็วันหน้า ต้นข้าวทำเป็นจะต้องสร้างปรากฏการณ์เพลงของตัวเองขึ้นมาให้แฟนเพลงจดจำ มิฉะนั้นถือว่าเสียของ เหมือนอย่างเช่น สดใสรุ่งโพทอง มีรักน้องพรที่สาวๆอยากเปลี่ยนชื่อมาชื่อพร ยิ่งยงยอดบัวงามมีสมศรีหนึ่งเก้าเก้าสอง ที่ช่วยปลุกวงการลูกทุ่มตื่นจากหลับ ลูกนกสุภาพรมีคุณลำไยที่ร้องกันได้ทั่วเมือง หรือชัยยามิตรชัยมีกระทงหลงทาง ซึ่งการทำเพลงต้องลงทุน ส่วนจะเลือกรูปแบบไหนก็แล้วแต่จะตัดสินใจ แต่ผลที่ตามมาคือทำให้ต้นข้าวทำมาหากินได้คล่องขึ้น ถ้าเพลงติดตลาดชีวิตก็เหมือนติดจรวด สามารถก้าวไปข้างหน้าได้ไกลขึ้นเรื่อยๆ โลกนี้ไม่มีอะไรฟรี จำเป็นต้องลงทุนเพื่อให้ได้มา